มีช่วงหนึ่งของคืนที่โลกจริงหายไป แล้วสมองของเราก็เปิดฉากใหม่ขึ้นมาเอง เมืองที่ไม่เคยมีอยู่จริง ใบหน้าคนที่คุ้นแค่ครึ่งเดียว เหตุการณ์ที่ต่อกันเหมือนจะมีเหตุผล แต่พอตื่นขึ้นมาเรากลับเล่าออกมาไม่ได้ว่ามันสมเหตุสมผลตรงไหน สิ่งแปลกๆแบบนั้นเกิดขึ้นทุกคืน แล้วเราก็ใช้เวลาประมาณ1ใน 3ของชีวิต ไปอยู่ในโลกประหลาดใบนั้น แต่เรากลับไม่ค่อยตั้งคำถามกับมันเท่าไหร่เลย คืนนี้ผมชวนคุณมาดูสมองตัวเองทำงานแบบใกล้ๆ ว่าจริงๆ แล้วความฝันคืออะไร ทำไมมันถึงเหมือนจริง แต่เต็มไปด้วยรอยต่อที่เพี้ยนไปหมด แล้วเหตุผลอะไรที่ทำให้บางคนรู้ตัวว่ากำลังฝัน จนเริ่มควบคุมเรื่องราวในหัวได้เหมือนผู้กำกับหนัง ทั้งหมดนี้อยู่ในตัวเราทุกคืน แต่เราไม่ค่อยได้คิดถึงมัน เดี๋ยวไปดูพร้อมกันครับว่าเบื้องหลังมันเกิดขึ้นได้ยังไง เวลาพูดถึงการควบคุมความฝัน หลายคนจะจินตนาการภาพแบบหนังไซไฟ เดินทะลุกำแพงได้ เรียกใครก็โผล่มา หรือสร้างฉากใหม่ได้เองตามจินตนาการ แต่ความจริงไม่ได้ง่ายแบบนั้นเลย และวันนี้เราจะเริ่มด้วยคำถามตรงๆ ว่ามนุษย์ควบคุมความฝันได้จริงไหม คำตอบคือ ได้แต่ไม่ใช่แบบที่คิด โลกของความฝันแบ่งเป็นสองแบบใหญ่ ๆ อันแรกคือฝันปกติ ที่เราไหลไปตามเรื่องราว รับบทเป็นผู้โดยสารในรถที่ขับเองไม่ได้ อยากเบรกก็เบรกไม่ได้ อยากเปลี่ยนเส้นเรื่องก็ทำไม่ได้ แต่อีกแบบหนึ่งคือช่วงเวลาที่คนบางส่วนเรียกว่า Lucid Dream ช่วงที่เรายังอยู่ในฝัน แต่มีประกายเล็กๆ แวบขึ้นมาในหัวว่า นี่มันไม่ใช่โลกจริงนะ เรากำลังฝันอยู่ พอประโยคนั้นโผล่มา บทบาทของเราจะเริ่มสลับจากผู้โดยสาร กลายเป็นคนที่จับพวงมาลัยได้บางช่วง เราสามารถตั้งใจทำบางอย่างได้มากขึ้น เช่น ลองลอยตัว ลองหันหลังกลับ ลองพูดกับตัวละครในฝัน แต่จะให้ควบคุมทั้งเรื่องเหมือนผู้กำกับแบบเต็มตัว อันนั้นยังเกินความสามารถของสมองมนุษย์ แล้วใครกันที่ทำ Lucid Dream ได้ งานวิจัยบอกว่าประมาณ 55%ของคนทั้งหมดเคยเจอ Lucid Dream อย่างน้อยครั้งเดียว แต่มีแค่ประมาณ 20%ที่สามารถทำได้บ่อยๆ และยิ่งน้อยกว่านั้นที่ควบคุมได้จริงในบางเหตุการณ์ คนที่ทำได้ไม่ได้มีพลังพิเศษ แต่เกิดจากการที่สมองบางส่วนตื่นขึ้นมานิดหนึ่ง ในขณะที่ส่วนอื่นยังอยู่ในโหมดฝัน ช่วงนั้นเองคือช่องว่างที่ทำให้เรารู้ตัวในฝัน และเริ่มสั่งการบางอย่างได้ แต่ก่อนจะไปไกลกว่านี้ เราต้องรู้ก่อนว่า แล้วกลไกสมองแบบไหนที่ทำให้เรารู้ตัวทำไมช่วงหนึ่งของคืน สมองถึงเปิดระบบสติกลับขึ้นมา แม้ร่างกายจะยังหลับสนิทอยู่ นี่คือหัวใจของตอนนี้ และจะเป็นคำตอบที่เราขุดลงไปในบทถัดไป เพราะถ้าไม่เข้าใจกลไกสมอง เราก็จะไม่มีวันรู้เลยว่า จริงๆ แล้วการควบคุมความฝันเกิดขึ้นได้ยังไง และเกิดขึ้นทำไม ความฝันเกิดขึ้นตอนที่ร่างกายหลับลึก แต่สมองกลับทำงานแรงกว่าตอนตื่นบางช่วง โดยเฉพาะช่วง REM ที่เปลือกตากระตุกเร็ว ความฝันชัด และกล้ามเนื้อแทบขยับไม่ได้ ช่วงนี้เองที่กลไกความฝันเริ่มทำงาน แต่ที่น่าสนใจกว่า คือกลไกที่ทำให้เรารู้ตัวว่ากำลังฝัน ต้องเริ่มจากความจริงง่ายๆก่อน ตอนเราฝัน สมองไม่ได้หลับทั้งก้อน มันหลับบางส่วนและตื่นบางส่วน ส่วนที่หลับคือบริเวณหน้าผาก พื้นที่ที่รับผิดชอบเหตุผล การวิเคราะห์ และความสามารถในการแยกจริงไม่จริง เวลามันหลับ สมองก็จะไม่ถามคำถามสำคัญว่า นี่มันใช่เหรอ มันควรจะเกิดแบบนี้ไหม เราจึงเชื่อภาพแปลกๆ ในฝันได้ง่าย แต่ Lucid Dream เกิดขึ้น เมื่อส่วนนี้ prefrontal cortex กลับมาทำงานบางส่วน เหมือนเราหลับอยู่ แต่มีคนสะกิดเบาๆ ให้ลืมตาข้างเดียว ระบบตรวจความจริงเริ่มติดขึ้นนิดหนึ่ง พอให้เรารู้สึกว่า อะไรตรงหน้ามันแปลกนะ พอจุดประกายแบบนี้เกิด สมองอีกระบบที่เรียกว่า metacognition หรือระบบที่รู้ว่าเรากำลังคิดอะไรอยู่ จะกลับมาติดตามทันที ผลคือ เรามีสติแบบอ่อนๆขึ้นมากลางความฝัน แต่ถามว่าทำไมไม่ตื่นทันที เพราะระบบกระตุ้นการตื่นยังทำงานไม่เต็มร้อย กล้ามเนื้อยังถูกระบบ REM กดไว้ ร่างกายยังหลับ แต่ความคิดบางชั้นตื่นแล้ว จากนั้นความฝันจะมีลักษณะใหม่ขึ้น ภาพเริ่มคม การสังเกตเริ่มแม่น และเรามีสิทธิ์สั่งร่างกายในฝันให้ทำบางอย่างได้ ทั้งหมดนี้เกิดจากสองระบบทำงานซ้อนกัน ระบบฝันยังทำงานเต็มกำลัง แต่ระบบเหตุผลกลับติดขึ้นมาเฉพาะบางจุด สองแรงนี้ดึงกันไปมา จนเราอยู่ในสภาวะประหลาดที่เรียกว่า Lucid Dream พูดง่ายๆ เราฝันอยู่ แต่สมองบางส่วนตื่นมาดูว่าเรากำลังฝัน และจังหวะซ้อนทับนี้เอง คือหน้าต่างที่ทำให้เราควบคุมฝันบางส่วนได้ ก่อนที่สมองจะรับไม่ไหว แล้วดึงเราให้ตื่นเต็มตัว พอเรารู้ตัวว่ากำลังฝัน คำถามใหญ่ที่สุดก็ตามมาแบบอัตโนมัติ ว่าเราควบคุมความฝันได้จริงแค่ไหนกันแน่ ความจริงคือได้ แต่มีขอบเขตและมีเงื่อนไข ไม่ใช่แบบสั่งได้เหมือนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ แต่ก็ไม่จำกัดจนทำอะไรไม่ได้เลย สิ่งที่เราควบคุมได้ เริ่มจากการกระทำง่ายๆของตัวเองในฝัน ถ้าเราตั้งใจจะยกมือ เดิน วิ่ง หรือพูด ร่างกายในฝันจะตอบสนองตามนั้น เหมือนสมองยอมให้เราขยับพวงมาลัยบางช่วง แม้รถทั้งคันจะยังวิ่งไปตามรางเดิม ต่อมาคือความสนใจ ฝันจะชัดขึ้นตรงที่เรามอง สมองจะเร่งประมวลผลบริเวณนั้นเป็นพิเศษ คล้ายกล้องที่โฟกัสตามสายตา เราจึงเห็นรายละเอียดบางฉากคมกริบ แม้ฉากรอบข้างยังเบลออยู่ และสิ่งที่หลายคนชอบที่สุด คือความตั้งใจแบบสั้นๆ อยากลอยตัวลอยได้ อยากเปิดประตูไปอีกที่ ประตูก็กลายเป็นฉากใหม่ เพราะสมองตีความความตั้งใจ เป็นสัญญาณให้ปรับภาพฝันตามที่เราคิด แต่ถึงจะมีอิสระขนาดนั้น ก็ยังมีอีกหลายอย่างที่ควบคุมไม่ได้ โครงเรื่องใหญ่ของฝันยังถูกสร้างจากความทรงจำเก่า ตัวละครยังเป็นเศษข้อมูลที่สมองดึงมาแบบสุ่ม ฉากก็ยังประกอบสดจากอารมณ์และเหตุการณ์ที่เราพบระหว่างวัน และยิ่งเราตื่นเต้น ฝันจะยิ่งพังเร็ว เพราะสมองจะตีความความตื่นเต้นนั้น ว่าถึงเวลาเตรียมตื่นแล้วนะ Lucid Dream จึงมักอยู่ได้ไม่นาน ไม่กี่วินาทีไปจนถึงไม่กี่นาทีเท่านั้น ทั้งหมดนี้ทำให้เราเห็นว่า Lucid Dream ไม่ใช่พลังเหนือมนุษย์ แต่มันคือจังหวะที่สมองอยู่ในโหมดฝันเต็มที่ แต่ระบบเหตุผลกลับแอบตื่นขึ้นมาครึ่งหนึ่ง ทับซ้อนกันแบบพอดี ทับซ้อนกันแบบพอดี จนเกิดสภาวะแปลกประหลาด ที่เรามีสติอยู่กลางโลกที่สมองสร้างขึ้นเอง มนุษย์ควบคุมความฝันได้ แต่ได้เท่าที่สมองเปิดช่องว่างให้ ไม่มากกว่านั้นและไม่น้อยกว่านั้น และสุดท้าย Lucid Dream อาจไม่ได้สอนว่าเราควบคุมโลกฝันได้แค่ไหน แต่มันสะท้อนบางอย่างที่อยู่ในชีวิตจริงเหมือนกัน ว่าแม้เราจะควบคุมทุกอย่างไม่ได้ แต่เรายังควบคุมการตอบสนองของเราได้เสมอ แม้ในความฝันก็ตาม ขอบคุณที่ฟังมาถึงตอนสุดท้ายของซีรีส์นี้นะครับ ถ้ามีเรื่องไหนใกล้ตัวที่อยากให้ผมหยิบมาเล่า คอมเมนต์บอกไว้ได้เลย หรือถ้าคุณมีประสบการณ์ Lucid Dream ของตัวเอง เล่าให้ฟังหน่อยครับ ผมชอบอ่านมาก แล้วพบกันใหม่ในตอนถัดไปของเรื่องไม่รู้รอบตัว สวัสดีครับ